แตกแยกกันแล้ว ไม่สามารถเชื่อในตัวอีกฝ่ายได้ อีกไม่นานกองกำลังทั่วทั้งโลกจะมารวมกันที่เกาะนี้ พวกนายยังไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไง พวกตัวเองมีพลัง มีเวลาและมีทางเลือก เพราะเข้าใจผิดกันไปแบบนั้น รีวาย นั่นเป็นความผิดพลาดของนาย เอาเถอะ ถึงจะบอกเจตนาจริงๆของฉันไป นายก็ไม่เข้าใจมันอยู่ดีนั่นแหละ นี่ เอเรน มีแค่เราที่เข้าใจจริงไหม พอพ้นป่านี้ไปได้ ฉันจะรีบไปหานายทันที แต่ว่าหวังว่านายจะจำสถานที่กับเวลาได้นะ เอเรน โอ้โห เฮ้ยไปเลย เฮ้ยโถ่เอ้ยอะไรวะเนี่ย อีกแล้วเหรอวะ
To glory, urban legend, I am that story. It's the killer killers, Captain MD, anti-personnel control. And I'm out of your control. I just do what I know, being better than anyone I know. Let my body count speak for me. I see where puzzle
อยู่ไหนวะ แกหายไปไหนรีวา
Strong as ability.
ย
Underground survivor, know how to stay alive.
อีตรงนั้นเหรอ
Draw no attention while I work up front in the back.
พวกลูกน้องที่น่ารักของแกไปไหนซะแล้ว หรือว่าแกฆ่าพวกมันงั้นเหรอ น่าสงสารจริงๆ
I'd kill for that. And leading loyal squad willing to back any blade that I make spill off.
กิ่งไม้งั้นเหรอ เอาเป็นเอาตายเลยนะไอ้หน้าหนวด แกไม่มีอะไรให้ทำได้นอกจากอ่านหนังสือแท้ๆทำไมแกถึงเข้าใจผิดว่าจะหนีจากฉันพ้นกันน่ะ แค่เปลี่ยนลูกน้องเป็นไททันแกคิดว่าฉันจะฆ่าพวกพ้องไม่ลงอย่างนั้นเหรอ ทั้งที่แกไม่เคยรู้เลยแท้ๆว่าพวกฉันฆ่าพวกพ้องไปแล้วแค่ไหน ทำไมกันอะ
Forgiving is getting revoked. My squad may leave you broken, but it may be me that split your throat. Like I to my focus. The closer I get, the more I'm willing to go. Mode.
เอ๊ะ ไงไอ้หน้าหนวด แกมันทั้งเหม็นทั้งสกปรกแถมยังอุบาทอีกด้วยนี่หว่าไอ้บัดซบ วางใจเถอะฉันไม่ฆ่าแกหรอก ในตอนนี้นะ ตื่นแล้วงั้นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งขยับ ฉันเอาเชือกที่ต่อกับหอกสายฟ้าผูกกับคอแกเอาไว้ ขืนขยับส่งเดชท้องแกก็จะระเบิด อย่างน้อยก็คงขาดสองท่อน โดนขนาดนี้แล้วยังไม่ตายถือว่าตายยากดีนะ แต่ฉันไม่เห็นใจหรอก แกเหยียบย่ำชีวิตพวกลูกน้องของฉัน ที่แกต้องร้องไห้และจมกองอ้วกแบบนี้ ก็ตรงตามแผนทั้งหมดงั้นเหรอ ดูหูชะมัด ถ้าไม่ตัดทิ้งเอาไว้แบบนี้ แกก็กลายเป็นไททันเอาสิวะ แว่น ของฉัน อยู่ไหนฮะไม่รู้เว้ย แกมันไม่จำเป็นต้องใช้แว่นแล้ว ดีมากซีค เริ่มขว้างบอลดีๆได้แล้วนะ อนาคตจะเป็นนักเบสบอลไหม ไม่ได้หรอก คุณคุซาบะ เพราะผม มีภารกิจที่จะต้องทำ